สองมือกราบเท้า ไหว้ ชาวอ่างทอง ที่ยัง ยกย่อง นิยม กราบท่านอีกครั้ง ชาววัดสว่างอารมณ์ ขอกราบผู้ชม ทั้งหลาย เป็นงานยิ่งใหญ่ ที่ท่านได้พัดยศ เพราะท่านทำประโยชน์ หลาย อย่าง ท่านคือพระที่ดี ไม่มีรอยด่าง ให้วัด สว่างสวัย กราบพระครูโอภาส สถาคุณ พระผู้ มีบุญสูงค่า ทองหยอดเธอไทย ด้วยใจศรัทธา ยกมือนักขึ้นว่า วอนไหว ท่านสร้างความดีเป็นที่ประเทือง ให้กับ ชาวเมืองอ่างทอง จนวัดยิ่งใหญ่ ใครๆยกย่อง พ่อแม่พี่น้อง ไม่นาย ถนอมนำอำนาจ ในพระศาสนา ให้สูงนำล้ำหน้ากำหนด หอฉันก็สร้าง ทั้งอุโบสถ และจนมีภาพพจน์พึงพาย กราบไวยาวัชกร และกรรมการ ที่ความสุขณทุกท่านทั่วทั่ว ให้สุขีมั่งคั่ง ส่งไปยังแม่ครัว อาหารก็ อร่อยชัวบอกว่าใช่ ฝากชื่อทองหยอด ลูกนารายณ์ ให้แฟนหญิงชายยอมรับ ผลงานก็ดี มีระดับ เรื่องคุณภาพใช้ได้ โปรดช่วยปราณีผมนี้ ตลอด ฝากชื่อ ทองหยอด ลูกนารายณ์
เสียงตบมือสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับผู้นำทีมงานครับ